รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ จะมีอะไรดีไปกว่า การชมรายการที่จะพาคุณไปเปิดบ้าน เปิดมุมมอง พร้อมกับอัปเดตชีวิต เรียนรู้วิธีคิดกับหลากหลายมุมโปรดของเหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์คนดังเซเลบเน็ตไอดอลนักธุรกิจ และบุคคลที่น่าสนใจจากหลากหลายวงการเลยค่ะ แบบ Exclusive สุดๆ ด้วย คุณเองจะต้องร้อง ว้าว มุมไหนของบ้านอยู่แล้วดี มุมไหนอยู่แล้วปัง ติดตามได้ในรายการ มุมโปรด ถึงแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
โอ๊ยอุ๊ยตายละอุ๊ยทำไมวันนี้รู้สึกว่ามันร้อนแล้วมันแสบตามากอย่างนี้ล่ะคะอาจารย์
ยังไงอะไรยังไงไหนร้อนอะไรล่ะร้อนอะไรฉันไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้โอ้ตายละ พระอาทิตย์มีสองดวงนี่เองโอ้
กูว่าแล้วเล่นมุกนี้แน่อยู่เรื่อยเลยแหมเธอเคยไปนรกไหม
อาจารย์หนูขอโทษค่ะ
<laughs> โอเคค่ะนี่เธอพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
อันนี้เป็นบ้านของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยอาจารย์ต้องชอบ
อื ม ค่ะ เฮ้ย
เพราะเขาเป็นผู้ชายที่หล่อ
เลิศ
หุ่นเสีย
โอ้
เป็นนักแสดงก็เก่ง
my god
เป็นพิธีกรก็เลิศ
โอ้ย
แถมยังเป็นนักออกแบบตัวเลขชื่อดังอีก พ่วงท้ายด้วยตำแหน่งสามีแห่งชาติ
perfect เอ้าสามีแสดงว่ามี
มีเมียแล้ว
กูไม่ดูแล้วกูไปดีกว่า
อาจารย์ไม่ได้ นี่เราเป็นพิธีกรนะเราเลือกแขกอย่างนี้ไม่ได้
อ้าวพิธีกรก็ต้องมีสิทธิ์เลือกเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเข้าบ้านทางนี้เลยค่ะ
เธอ
ย่องเข้าบ้านเขาค่ะ
เข้าได้ยังไงเขาไม่มีใครอยู่
ไม่เป็นไรเข้าได้เข้าเถอะเชื่อโบมานี่มาโบรู้ดีหลังเนี้ยมานี่มา
จริงเหรอ แหน่
น้องคะเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะคะน้อง
อ๋อ
ไหนอะ
ครับอยู่ด้านในครับผม
นี่
ตรงไหนอ้าวตายแล้วพี่แมน
ทำไมอ่ะ
แขกรับเชิญของเราค่ะอาจารย์ตายแล้ว
อะไรอะ
มาไม่บอกก่อน
คุณแมนกาลิน
ยังไม่ถึงเวลาจะนัดกันมานั่งคุยขอทำงานบ้านก่อนนิดนึง
มาถึงเร็วทำไมมากวาดเองล่ะ
อ๋อ ก็กวาดเองอยู่แล้วปกติ
ฮะ
โบวี่แสดงว่าเรื่องจริง
จริง
ที่เราเห็นใน IG ต่างๆว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำเรื่องบ้านนู้นเรามา
ไม่ใช่มุกนะ
ไม่ใช่มุกเราเห็นเขาทำจริงๆ
จริงจริงจริงเป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านอยู่แล้ว
อาจารย์เราจะดูไม้กวาดสิ นี่มันไม้กวาดรุ่นไหนกันนะคะทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยล่ะคะ
ไม่พอเราใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะแบบมีความสึกหรอเป็นเรื่องปกติ
แล้วนี่ปีใหม่แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนใหม่บ้างเลยเหรอคะ
ก็ทำเรื่องเบิกอยู่ครับ
ทำเรื่องเบิก
ใช่ครับคิดว่าเดี๋ยววันที่15น่าจะได้อันใหม่
ไปอยู่กับฉันเถอะไปฉันให้เธอทำสบายอยู่สบายแล้วก็
ไป ไปอาจารย์ ผมก็อยากสบายมานานแล้วอาจารย์ผมลำบากชีวิตผม
หน้าที่เธอแค่นอนสบายอย่างเดียวเลย
เออ
เดี๋ยวนะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์จะถามอะไรพี่แมนนะ
นี่เดินเข้ามาตัวเลขเลิศมากตัวเลขนี่คือตัวเลขจริงของหน้าบ้าน
จริงๆไม่รู้นะ จริงๆไม่รู้ว่าได้บ้านเลขที่นี้ด้วยนะ
อ๋
เอาบังเอิญเหรอ
วันแรกที่มาเนี่ยมันเป็นแปลงที่เท่าไหร่
อ ค่ะ
อ่ะก็รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นแปลงที่103
อ๋อ
103อะไรประมาณนี้101ประมาณนี้ไม่รู้นะ
ค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บพอวันที่ ทำเรื่องได้ทะเบียนบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่งรู้ว่าบ้านเลขที่ 99ได้
อ๋
โอ
ด้วยความบังเอิญ้ไม่ได้ขออะไรเลย
อ อ๋อ
ประมาณนี้
เลข99บวกกัน18ก็ยังเป็น9อยู่ดีแสดงยังไงก็ตามคือมีแต่ความร่ำรวย
โอ้ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คนนี้ใครเดี๋ยวนะ
วันนี้ดีใจมากเลยอ่ะที่โบกับอาจารย์มาเนี่ยจะได้ช่วยพี่ทำงานบ้านเดี๋ยวพี่มาพี่จะได้ไปทำอย่างอื่นนะเดี๋ยวเจอกันนะ
นี่ เสียใจ โอ๊ยทุกอย่างมันสับสนกันไปหมดแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวเจอกันข้างใน
เออ
บ้านพี่แมนน่ารักเนาะนี่เขามีแบบว่าชมบ้านไม่ได้ชมพี่
โอ้ขอบคุณครับ ชมอ้าวเหรอนึกว่าชมพี่
เออ เขามีแบบอะไร built-in อะไรเป็นสัดเป็นส่วนเลยไหนพี่แมนแนะนำหน่อยสิ
จริงๆอะที่บ้านอะจะบิวไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเคยเจ็บมาก่อนคือบ้านเก่าเนี่ยอยู่แถวๆนี้ใช่ป่ะ
ปวกขึ้นเหรอ
ถูกต้องดูได้ไงอะน้ำท่วมช่วงนั้น แล้วก็เหมือนกับขนของไม่ได้ทุกอย่าง
อ๋อ
built-in หมดเลยพอ built-in เสร็จปุ๊บคราวนี้มีปัญหาละน้ำท่วมปุ๊บเก็บไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เก้าอี้ทุกอย่างแบบมีปัญหาปลวกกินหมด
อ๋อ น้ำท่วมใหญ่ใช่ไหม
น้ำท่วมใหญ่สังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านเนี่ยจะเป็นรอยตัวหมดเลยจะไม่
อ๋อ เออเหมือนบ้านโบก็ชอบลอยตัวมากกว่า
อันนี้คือดีแล้วก็
มันเปลี่ยนได้ง่ายด้วย
สามารถย้ายสลับตำแหน่งหรือบางทีเก็บอันนี้ไปไว้ตรงนู้นจัดตรงนี้เป็นลานกิจกรรมกินข้าวกับเพื่อนโต๊ะกินข้าวยาวได้หมดทุกอย่างเลย
เออใช่ เออใช่ใช่ใช่ เผื่อเบื่อด้วยแหละเบื่อ
เออเผื่อเบื่อ
นี่แต่ฉันสังเกตที่เราเดินมาเรามอง
ก็เปลี่ยนง่าย
อ่า
ว่ามันมีความแอบแฝงในความ รู้สึกดีๆมีความหมายดีๆในแต่ละจุดแต่ละโซนเชื่อว่าแมนคงต้องมีเหตุและผลในแต่ละจุดที่เรา
ครับ
เออไหนพี่แมนเล่าให้ฟัง
วางมะ
อืมตรงเนี้ยเป็นกำแพงครับ
หน่อยสิ หมายถึงว่ากำแพงทึบใช่ไหม
กำแพงทึบ
แล้วก็มาเปิดช่องนี้ที่หลังใช่ไหมคะ
เปิดช่องนี้เป็นเหมือนแบบห้องทำงานหรือเป็นห้องแบบห้องนอนสำหรับคนมีอายุหน่อยที่แบบเดินขึ้นบันไดไม่ไหว
อ๋อโอเค อ่า อ่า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  อ่าเข้าใจแล้วห้องนอนชั้นล่างห้องนอนชั้นล่าง
ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เลยแบบว่าเป็นห้องทึบมันต้องมีแบบโถงรับตังค์นะเพราะว่าเวลาเดินเข้าบ้านมาปุ๊บตรงนี้จะมีโถงหน่อยหา
อืม อ๋อ
ซึ่งต้องบอกรู้เป๊ะมาก
ข้อมูล จริงป่ะครับ
จริงต้องบอกด้วยอารมณ์ที่เราเดินมาเราถึงมีความสุขในแต่ละจุดมีความแฝงอะไรบางอย่างและที่สำคัญคือภาพฝั่งซ้ายมือ
อืม
วางได้ถูกหลักมากม้าต้องวิ่งเข้าบ้านค่ะ
ครับ
ม้าจะไม่หันออกถ้าม้าหันออกเนี่ยจะโกยเงินหมด โกยความสุขออกหมดเลย เมื่อหันเข้าเนี่ยจะมีการวิ่งที่เข้าไปในบ้านเขาบอกว่าจะนำเงินนำงานนำความสุขความเจริญมา
อืม
และลักษณะน้ำเนี่ยไม่ได้เชี่ยวกราดจนเกินไปดังนั้นทำให้บ้านหลังเนี่ยจะเจออุปสรรคน้อยกว่าหลังอื่นๆเนื่องจากลักษณะของน้ำถูกไหมฮะ
ครับผม อืม ครับ
เบื้องหลังเธอ
ครับ
องค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ
โอ้โหอันนี้คือ จำฝังใจเลยครับอาจารย์ก็คือเอารูปพระพิฆเนศองค์ที่เกลชอบอะครับที่ตั้ง
ค่ะ
วอลเปเปอร์แต่สมัยตอนที่เกลเพิ่งเริ่มเข้าวงการยื่นให้เขาดูเพราะว่าเกลอะสั่งมาว่าขอให้หน้าแบบนี้นะ ยื่นปุ๊บเขาบอกว่ารูปเนี้ยเขาเป็นคนวาดเป็นคนปั้นเอง
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยบังเอิญขนลุกตกใจก็เลยแบบได้ที่มาที่ไปก็คือเนี่ยก็คือได้องค์นี้จากอาจารย์
แล้วกว่าจะองค์นี้เนี่ยสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวเยอะมาก
อืม
อยากรู้ใช่ไหม
อืมอยากรู้เลย
จะไม่เล่าตอนนี้
ยังไม่เล่าตอนนี้
<laughs> ไปดูห้องอื่นก่อน
อ้าว
เดี๋ยวมันจะ
โห
ได้ดูแค่ห้องเดียว
ไอ้นี่ก็อยากรู้ด้วยเลยอ่ะยังไงเนี่ย
เออ
โมวีไปพี่แมนไปได้ละ
ไปไปไปอาจารย์ไป อันนี้ก็เป็นห้อง ทำงานครับ
อุ้ย
ห้องเนี้ยตามหลักแล้วว่ามันจะเป็นห้องที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะดูมีอำนาจมากที่สุด
เออดูเป็นสัดส่วนดีนะ
ค่ะ
ในห้องนี้
ดังนั้นห้องเนี่ยเป็นห้องที่ ท่านในมุมอาจารย์มองแบบนี้ค่ะห้องนี้จริงๆถือว่า perfect เนื่องจากว่าในทิศทางในการมองต่างๆเนี่ยมีความเป็น360องศาซึ่งวิสัยทัศน์ต่างๆมันมีความมองไปเห็นธรรมชาติได้
ใช่
มองไปสิ่งต่างๆได้แต่ถ้าฉันจะชมอย่างเดียวเนี่ยมันดูแล้วมันอวยเกินไปนะคะบริเวณด้านหน้านี่คืออะไรคะ
อืมอืม ครับ อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นห้องสต็อก
นี
เขาบอกว่า
ของ
่
ด้านหน้าห้องเนี่ยค่ะไม่แนะนำให้มีอะไรที่กองพะเนินเทินทึกหรือมี
ถ้าผมปิดม่านได้ไหมปกติผมชอบปิดม่าน
จบแสดงว่า perfect เขาเชื่อกันว่าข้างหลังเนี่ยห้ามนั่งแบบนี้แต่ทำไมอาจารย์บอกทุกอย่างดีหมดฟังนะคะเขาบอกในกรณีที่โปร่งใสแต่ข้างหลังมีผนังต้นไม้ก็เปรียบเสมือนภูเขา
ครับ
ดังนั้นก็สามารถเปิดแบบนี้ได้
อืม อ๋อ
แต่ที่เขามองว่าข้างหลังใสคือข้างหลังไม่มีกำแพงไม่มีอะไรคือ
ไม่มีอะไรเลย
โล่งไปเลยนั้นคือมีปัญหา
ถ้ามองในแง่ของการใช้งานนะ
ยังไงโบ
คือการที่ตรงเนี้ยแสงเข้ามาเวลาพี่อ่านอะไรอ่ะมันเห็นชัด
ใช่
ดูคอมก็เห็นชัดแต่ในขณะเดียวกันพอมันมีต้นไม้ช่วยบังเนี่ยมันช่วยตัดบางทีแดดร้อนหรือว่าแสงที่
อ่า
อืม
มันจ้าเกินไปจนอาจจะสะท้อนให้แสบตาหรือว่ารู้สึกระคายเคืองหลังอ่ะมันช่วยตัดกรองตรงนั้นออกไปมันก็เลยเป็นจังหวะที่พอดี
อืมอืม อืม อืมอืม อ่า
ถูกต้อง
กับการใช้งาน
โอเครู้เรื่อง
เลิศ
สุดยอดมากเลยอะ
นะคะ เห็นไหม
ลงตัวมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
เราไปดูห้องต่อไป
อันนี้ก็คือ ชั้นสองของบ้าน
โอ้ห้องพักห้องพัก
ค่ะ ห้องนี้ดีมากเลยนะฮะ
ยังไงครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการจัดวางพระเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยจะมีต้นโพดังนั้นการจัดแบบเนี้ยเขาบอกตรงหลักกับเจ้าของบ้านโดยตรง อันนี้ถือว่าดีแล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะเวลาเราชี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รบกวนให้ชี้ด้วยนิ้วโป้ง
อืม อ๋อ
เขาไม่แนะนำให้ชี้ด้วยนิ้วชี้นั้นคนโบราณค่ะเขาจะชี้องค์นี้ขึ้นแบบนี้ทำแบบนี้เราจะใช้นิ้วโป้งในการชี้เนาะเช่น
ครับ
พอเข้าสู่เดือนเมษาเดี๋ยวพระ องค์พระนาคปรกก็จะขึ้นไปเป็นพระประธาน ปีหน้าถัดไปอาจจะเป็นหลวงปู่ทวดขึ้นเป็นพระประธานนั้นแต่ละปีต้องมีการเตรียมในการนำองค์พระประธานเนี่ยขึ้นมีการเวียนกันในทุกปี
อืม อ๋อคือสลับไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะเขาดูจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการหมุนเวียนสิ่งต่างๆเชื่อว่ามีการได้สร้างบารมีในแต่ละปีถือว่าดีค่ะ
ๆอ่ะ
อันนี้คือห้อง entertain ก็
ใช่คือห้องที่
ค่ะ
คือห้องดูทีวีนั่นแหละห้อง home theater เหรอ
แบบว่า คือเกลชอบดูหนังก็คือห้องนี้เป็นห้องดูหนังแหละก็ทำให้เป็นห้องแบบ
อ๋อ
มุมนี้คือบันเทิงเหรอคะใครเป็นคนเล่นน่ะ
ผมชอบเล่นดนตรี
จริงเหรอ คือห้องเนี้ยค่ะในภาพรวมถือว่าโอเคเป็นห้อง
ครับ
relax นู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่อาจารย์ขอนิดนึงค่ะ
ครับ
เราจะเห็นลูกเต๋าตรงนั้นใช่ไหมคะ
อือฮึ
อืม
เขามีความเชื่อแบบนี้ค่ะการวางแบบนี้เท่ากับว่าชีวิตเราต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลาเขาบอกแบบนี้ให้เอาเก็บใส่กล่องเพราะมันจะมีแต่เรื่องลุ้นน่ะลองดูต้องโยนต้องลุ้นต้องโยนต้องอะไรก็ตามที่ลุ้นเนี่ยไม่แนะนำนะคะ
อืม ครับผม อืม ก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ
เราก็เดินดูบ้านพี่แมนทั่วหมดละยกเว้นห้องนอนเราเก็บไว้อะเราก็เป็นห้องส่วนตัวของเขา
ครับ เก็บไว้ เดี๋ยวให้มาลุยเดี๋ยวให้มาลุยใหม่
เราเก็บไว้เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันว่ามุมโปรดของพี่แมนเนี่ยที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยมุมไหนจะเป็นมุมโปรดที่สุดของเขา
ไม่ดีเลยอ่ะ ค่ะ และมุมที่อาจารย์มองว่าเป็นหลักฮวงจุ้ยและมุมที่มีพลังงานที่สุดอยู่ตรงไหนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยค่ะคงเห็นเหมือนอาจารย์แล้วล่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามชมกัน และนี่ก็ค
มุมโปรดของพี่
ือตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยครับผม
ตรงนี้เลย
ใช่
มิน่าล่ะดูสิ
มันมีเหตุผลมีเหตุผลเยอะ
นั่งจนมันไม่
จนโฟมหมด
นั่งจนโฟมนี่ไม่เหลือทรงแล้ว
โฟมแบนหมดแล้ว
ไหนเหตุผลคืออะไรว่าสิ
เหตุผลคือ
เออ ยังไงเล่าซิ
อันดับแรกคืออยู่ในสายตาเกลนะคะที่ดูหนังก็จะเห็นเราด้วยว่าเราไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวทุกคนนึกภาพเกลนั่งตรงนี้
ค่ะ
อ่า
หนังอยู่ตรงนี้
อ่า
ค่ะ
และพี่แมนนั่งตรงนี้ดูเกลที่กำลังดูหนังอยู่
อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เกลอะดูพี่ <laughs> พี่ก็นั่งอ่านหนังสือของพี่ไปดิเขาก็เอออย่างน้อยก็อยู่ในสายตาก็สบายใจไง
แล้วคือนั่นคือตำแหน่ง
ตำแหน่งของเกล
มิน่าล่ะเราถึงนั่งได้แค่ตรงนี้
อ๋อห้าม
ตรงนั้นคือ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันบุบลงเอ้ยมีใครมานั่งพี่แม่พาใครเข้าบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นประเด็นที่เกียดเถียงไง
แล้วทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความรักกี่ปีแล้วคะ
ครับ 14 ปีครับ
ไม่เบื่อ
ตั้งแต่วันแรกที่แบบ คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แมนมีเบื่อมั้งไหม
พี่แมนเป็นแฟนคนแรกของเกลใช่ไหม
พี่แมน
จำได้ว่าคบกันตั้งแต่เกลเด็กมากอะเด็กน้อยเลยอะ
เกลเป็นเกล พี่แมนใช่ใช่เป็นใช่เป็นคนแรกของเกลคบกัน 10 ปีแล้วก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน4
ปี
ปีครับ
เธอมีเคล็ดลับอะไรไหมที่ทำให้ใน14ปีเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละคือมุมที่แบบเราจะบริหารใน14ปียังไงไม่ให้เบื่อมีเคล็ดลับอะไรไหม
ก็พยายามทำให้ทุกวันเหมือนวันแรกที่คบกันปะ
พูด
อุ้ย
ได้หมดแหละฉันก็พยายามจะทำ
เออทำยังไงอะ
คือไม่บางทีแบบว่าเราคบกันไประยะหนึ่งอะครับมันจะมีหลายๆอย่างที่มันลดลงไปอย่างเช่นคุณค่าที่มองเห็นกันหรือบางทีความสำคัญที่มีให้กันเราก็พยายามทำให้คนที่อยู่ข้างๆเราอะผมว่าทุกความสัมพันธ์อะ
ฉัน ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้
อืม
อย่างเช่นเป็นเพื่อนรักกันเงี้ย
พ่อแม่
ถ้าเราให้ความสำคัญเขาเห็นคุณค่าเขาอะเราจะไม่ลืมเขาเลยเราก็จะรักเขาอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเราอะมีกันและกันอยู่ในความรู้สึกแบบเนี้ยความรักมันจะไม่หายไปอันที่สองก็คือเวลาที่รู้สึกเบื่อปั๊บเนี่ยผมอะ
เออ
จะเป็นคนที่ชอบพาเขาออกไปเที่ยวไปทะเลไปภูเขาไปนู่นไปนี่
มีหน้าล่ะไอจีเที่ยวตลอดเวลา
มีแต่เที่ยวก็
อืม
เบื่อกันบ่อยเหรอคะถึงต้องไปเที่ยวกันถี่ขนาดนั้น
คือ <laughs> ก็เป็นแบบการเติมความรู้สึกกันในการเปลี่ยนบรรยากาศบางทีอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะเบื่อหรือเปล่าก็ไปเที่ยวหาที่นู่นหาที่นี่อะไรเงี้ยยิ่งช่วงนี้แบบหยุดเที่ยวไทยก็ happy ละนึกออกไหมครับอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นการเติมความรู้สึกของกัน
อืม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  อืมอืม
อันที่สามก็คือ มีอะไรคุยกัน อย่าเก็บจนทำให้แบบมันระเบิดออกมาอันนี้คือเรื่องที่สำคัญเวลาทะเลาะกันปุ๊บมานั่งเคลียร์กันให้รู้เรื่องไปเลยให้จบจะไม่ทิ้งข้ามวันอันนี้คือสิ่งที่คู่ผมเป็น
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้จักแมนการินมานานมากแล้วก็ที่สำคัญคือเราเจอกันเนี่ยเรามีความเจตนาดีด้วยกันเสมอแต่พอมาวันเนี้ยมาบุกถึงบ้านเนี่ยต้องบอกว่าได้เห็นได้รู้อะไรหลายๆอย่างแมนเป็นคนน่ารักมากต้องบอกแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
จริง
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งแน่นอนอยากนำเสนอมุมนี้อาจารย์เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยค่ะสามารถจะดูเคล็ดลับในมุมนี้เพื่อไปเสริมเองที่บ้านได้
ครับ
ค่ะมุมไหนคะอาจารย์
อืม
เราไปกันเลยไหม
ไป
อยู่ไหนนะมุมนั้นไปไหนแล้วนะ
ใต้โต๊ะเหรอ
มา และมุมนี้นะคะเป็นมุมที่อาจารย์เลือกว่าเป็นมุมที่มีพลังงานดีที่สุดค่ะเพราะต้องบอกว่า ในจุดของกลางบ้านจุดเนี้ยเป็นจุดซับนะคะแล้วของแมนเองเนี่ยได้เลือกองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จค่ะนะคะมาตรงจุดนี้พอดีเป็นปางเอกเขนก
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า องค์เนี่ยเป็นองค์ที่อาจารย์กับแมนมีส่วนได้เดินทางกันไปเนาะไปปั้นตั้งแต่ตอนต้น
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกองค์นี้เนี่ยค่ะเป็นองค์ที่กว่าจะสร้างเสร็จสมความสำเร็จทั้งหมดนะคะรวมถึงองค์เนี่ยมีความสมบูรณ์ทั้งหมดและภายในห้องเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกมีภาพม้าที่มีการเดินทางนำทรัพย์เข้ามีความสมบูรณ์ทั้งหมดไฟในการ balance ของไฟเนี่ยเขาบอกหยินหยางมีความสมดุลนะคะนั้นภาพรวมของห้องเนี่ยเป็นห้องที่มีพลังงานเมื่อเปิดมาปั๊บถือว่าเจอองค์พระพิฆเนศเปรียบเสมือนการรับทรัพย์จากประตูมามีม้าวิ่งเข้าถือว่าดีนั้นใครก็ตามค่ะทำธุรกิจหรือต้องการให้เรามีการเงินการงานที่ลองหาภาพม้านะคะหรือว่าภาพเรือนะคะนำเข้ามาแล้วติดให้ขันเข้ามาภายในบ้านเนี่ยจะถือว่าเสริมทรัพย์เสริมเงินเสริมงานที่ดีค่ะ
ครับ ครับผมโอ้สุดยอดเลย
อืม อันนี้ใครที่ดูก็นำไปปรับใช้กันได้
ถูกต้องค่ะและช่วงหน้าค่ะแน่นอนมาเจอแมนการินและแมนเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขปีนี้จะเป็นอย่างไรคะ
สำหรับปีนี้นะครับก็จะมีตัวเลขเด็ดประจำปีด้วยเราจะมานั่งพูดคุยเรื่องของตัวเลขกันนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้า
โอ้โห
ช่วงหน้าค่ะ
รับรองว่าดีแน่นอน
เจอกันค่ะ
กลับเข้ามาสู่ในเบรกที่ 3 นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกับพี่แมนนิดนึงในเรื่องของอาชีพการงาน
ครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยเข้าวงการมานางเปิดตัวหล่อมาก
ครับ
ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่นะ
โอเคขอบคุณมากครับโบ
แต่ <laughs> ไม่คือแล้วสักพักหนึ่งพี่แมนก็มาศึกษาเรื่องของตัวเลข
<chuckles> ครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเลยในด้านของการเป็นแบบศาสตร์เกี่ยวกับสถิติตัวเลข
อืม
อืม
ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไปไปมามามันกลายมาเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคะพี่แมน
ไม่คือมันก่อนหน้านั้นน่ะ เป็นคนชอบตัวเลขอยู่แล้วแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์สถิติอยู่แล้วที่มหาวิทยาลัยมหิดล
อืม อ๋อ เออค่ะ
คือชอบเกี่ยวกับเรื่องของแบบวิชาคณิตศาสตร์หรือตัวเลขมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วไง
ค่ะ
แต่ว่าแค่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรายังไม่ได้แบบบอกใครเกิดกระแสของเรื่องเบอร์โทรศัพท์อะเกิดขึ้นในตอนนั้น
อืม
พอเกิดขึ้นมาในตอนนั้นปั๊บเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักแมน ในเรื่องของตัวเลข
ปูเคยคุยกับพี่แมน พี่แมนบอกว่าจริงๆไอศาสตร์ตัวเลขที่พี่แมนใช้ในการตีความหมายเนี่ย
อืม ในครับผม
ค่ะ
มันเกิดจากการรวบรวมสถิติ
ครับ
อืม
ถูกไหม
ถูกต้อง
ว่าคนที่เหมือนอยู่ใกล้ชิดกับตัวเลขหรือมีเบอร์ที่เป็นตัวเลขประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โดยส่วนมากเขามักจะเจอเรื่องแบบนี้มันคือเหมือนเป็นการเก็บ
ถูกต้อง
เก็บสถิติ
สถิติมาแล้วพี่แมนก็ศึกษาสถิติตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก่อนหน้านั้นนะครับมันจะเป็นเรื่องของทะเบียนรถเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเก็บข้อมูลได้ง่ายที่สุด
อืม อ๋อ
แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเก็บสถิติมาทั้งหมดเนี่ยหรือมีเหตุการณ์อะไรทำให้เรารู้สึกอันเนี้ยคือใช่เลย
เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับอย่างเช่นทะเบียนรถอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีธรรมชาติเลข3ที่มีความสัมพันธ์กับเลขบางตัวครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีโอกาสใช้คำว่าโอกาสดีกว่า
อืม
ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่าเลขอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วมันก็จะบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา
อืม เพราะว่าอันนี้ดูจากข้อมูลสถิติ
ครับ
รถที่ประสบอุบัติเหตุมันจะมี
อุบัติเหตุเลยตามท้อง
ค่ะ
หมายเลขทะเบียนตึ๊ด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 
ถนนหรือแม้แต่ไปสุสานรถ
เอ้ยเออมันมีเลขนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าเป็นการเขาเรียกว่าดูโดยการใช้สถิติที่การมีแนวโน้มสูงไม่ได้บอกว่า100%เป็นแบบนั้นแต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าเป็นแบบนี้อืม
อะไรแล้วแต่ ถูกต้องครับ จะเป็น ใช่รถทะเบียนที่ดีที่สุดที่เขาบอกว่ามงคลมงคลเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อืม
มันก็เป็นโอกาสเหมือนกัน
อืม
มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแหละ
อาจารย์อยากรู้ค่ะว่าปีนี้เนี่ยเรื่องราวต่างๆตัวเลขหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อให้ผู้ชมได้ระมัดระวังมีอะไรบ้างคะ
สำหรับปีนี้ใช่ไหมครับตามธรรมชาติปีพศ 2564อะครับมันจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของดินกับน้ำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับปีนี้เองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของน้ำน้ำในที่นี้อาจจะแบบว่า
ภัยแล้งเงี้ยเหรอ
ภัยแล้งอาจจะมีโอกาสหรือ
อ๋อว่ามันก็มีแนวโน้ม
อืม
แม้แต่
มาตั้งแต่ปีนี้แล้วแหละ
หรืออาจจะน้ำเยอะกว่า
ค่ะ
เอาน้ำท่วม
ปกติก็เป็นไปได้อันที่สองคืออาจจะเป็นในเรื่องของแบบภัยแผ่นดินไหวหรือ
อืม
ค่ะ
อาจจะมีแบบปัญหาแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องของดินถล่มภูเขาแบบมีปัญหาไฟไหม้ป่าอะไรเงี้ยครับที่มันแบบส่งผลต่อเรื่องของหน้าดินทุกอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบสำหรับปีนี้ได้แต่ว่าสำหรับปีนี้เองเนี่ยในการทำการค้าครับมันอาจจะดีกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์หรือการขายเป็นหลัก
ค่ะ
ธุรกิจที่แบบว่ารับงานประจำเงินเดือนพวกนี้ก็ยังทรงๆแต่ก็ไม่ได้มีการเติบโตอะไรมากมายนะ
ค่ะพอเรารู้แบบนี้เราจะต้องให้ผู้ชมเสริมยังไงคะ
อือฮึวิธีการเสริมเนี่ยผมว่ามันก็มีหลายวิธีอะครับแต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เป็นเรื่องที่คนชอบมากก็คือเรื่องตัวเลขต่อท้ายชื่อไลน์
ค่ะ ค่ะ
เช่นแบบโบวี่1 2 3สมมุติเล่นๆหรือ
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นอาจารย์เป็น1 4 5 6สมมุตินะครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ย3ตัวเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าปีนี้มันดุระดับหนึ่งหมายถึงว่าเราต้องสู้กับปัญหาแบบวิกฤตต่างๆค่อนข้างเยอะปีนี้เองเนี่ยธรรมชาติตัวเลขต่อท้ายชื่อไลน์เนี่ยอยากจะแนะนำประมาณ4ตัว
อืม ค่ะ สี่ตัว
ซึ่งตัวเลขแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโฟกัสเรื่องของเงินทองหาง่ายขึ้นหรือเงินทองคล่องมือขึ้นเราสามารถใช้ธรรมชาติเลข4ตัวนี้ได้ครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
7824หมายความว่าแมนการิน7824ต่อท้ายชื่อไลน์
แล้วอาจารย์อาภัพรักไม่มีความรักอาจารย์ต้องเสริมอะไรได้ไหมคะ
ครับผม ถ้าเรื่องของความรักนะครับก็คือความรักดีมีคู่รวย
ค่ะ
คำว่ามีคู่รวยหมายความว่าคู่ของเราเนี่ยเป็นคู่ที่ขยันหาเงินเป็นคู่ที่เป็นคนดี ทำมาหากิน
ค่ะ
เราสามารถใช้ธรรมชาติเลขเป็น3659ได้
เปลี่ยนเลย
อย่างเช่น อาจารย์เป็น1 3659 คือต่อท้ายชื่อลาย4ตัว
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง
คราวนี้แหละ
อาจจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า 100%นะ
ก็มีโอกาสมากขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่ 100%
เออก็อย่างที่บอกกันเนาะว่ามันทุกอย่างมันเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
แบบว่า 100% ทั้งหมด
ครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเงินก็คือใช้ 7824
ค่ะ
อืม
ความรักดีมีคู่รวยใช้3659 เรื่องต่อไปที่คนชอบคือเรื่องของงานครับก็คืองานดีมีคนหนุนมีคนดัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้ธรรมชาติเลข4159ได้ครับ ก็คือต่อท้ายชื่อไลน์ไปเลย4159ก็จะเป็นเรื่องของงาน
อืม การงานการเงินความรัก
และก็สุขภาพสุดท้ายก็คือสามารถใช้ธรรมชาติเลขเป็น5989ได้
ค่ะ 5989
อืม
5989คือเรื่องของสุขภาพล้วนๆ
เรารวยแล้วเราต้องมีโอกาสได้ใช้ตังค์ดังนั้นเราต้องเสริมด้วยตัวเลขของสุขภาพลงไป
เอาศาสตร์โบบ้างไหมเอาศาสตร์โบแนะนำคุณผู้ชมรับปี
ครับครับ
อย่าเลยน่ากลัว
ใหม่ <laughs> ไม่ศาสตร์โบก็ง่ายๆ
<laughs> ค่ะดีค่ะ
คิดดีพูดดีทำดี
ดีสุด
รักษาศีลห้า ศีลห้าเนี่ยเป็นการป้องกันไม่ให้เราไปเบียดเบียนผู้อื่น
อืม
เมื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็ไม่สร้างกรรมให้ตัวเองพอเราไม่สร้างกรรมให้ตัวเองปุ๊บเราก็ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมา
ครับ
ค่ะ
ตามทวงหนี้เยอะเวลาเราจะทำอะไรก็ไม่โดนใครมาคอยขัดขวางเยอะ
อืม อืม
ค่ะ
การที่เรารักษาศีลห้าเนี่ยก็จะเป็นมงคลกับตัวเองมากๆแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีสร้างกุศลเพิ่มกุศลพวกนี้ก็จะยิ่งไปหนุนนำชีวิตพอเรามีฮวงจุ้ยดีมีตัวเลขดี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรามีบุญเข้าไปหนุนนำอีกทีเนี้ยก็ไม่มีอะไรมาขวางเรา
ค่ะ
อาก็
ได้อีกต่อไป
ซึ่งจริงต้องบอกว่าเราเรียกว่าหยินและหยางจริงๆอย่าง
ดีขึ้น ครับ
อืม
ที่โบวี่ก็ดีแมนก็ดีหรืออาจารย์ก็ดีเนี่ยเราเคยบอกเสมอว่าทุกอย่างต้องทำเป็นคู่ขนาน
อืม
มันถึงจะสามารถไปถึงฝั่งฝันและประสบความสำเร็จได้
อืมค่ะก็อันนี้ก็เป็นเทปแรกของปีนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ไหนๆเราก็รวมหลายๆศาสตร์มาอยู่ไว้ในเทปนี้แล้วอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมกันอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมดีกว่าเริ่มจากที่แขกรับเชิญของเราก่อนเลยค่ะ
ครับผมสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็อยากให้ แฟนรายการนะครับหรือทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆสำหรับปีนี้เนี่ยเราจงมีความเชื่ออย่างหนึ่งเราจงเชื่อว่ามันเป็นปีที่ดีและผมเชื่อเสมอว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั่นคือมันดีเสมอและจงทำมันให้ดีที่สุด
ค่ะ อืม
เขาพูดไปหมดแล้ว
โอ๊ย
อะฮะ
ไม่เป็นไรพูดได้
<laughs> เออ คือในมุมของอาจารย์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือต้องบอกเราผ่านเมื่อวานมาได้เนี่ยวันนี้ดีที่สุดแล้วเราเชื่อว่าทั้ง3ท่านหรือตัวอาจารย์เองหรือทุกๆคนเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องเจอผ่านเรื่องร้ายกันมาก่อนเจอเรื่องคละเคล้ากันไปแต่ทุกครั้งเราก็ผ่านไปได้ดังนั้นต้องบอกว่า
อืม
ใครอดทนได้มากกว่ากันคือผู้ชนะและปีนี้อาจารย์อวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญมีความร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ครับ
อืม สำหรับโบนะคะโบก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มต้นปีกันด้วยสติเนาะเมื่อเรามีสติที่ดีเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเราก็จะผ่านมันไปได้เสมอแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าชีวิตเนี่ยถ้าเราสร้างกุศลไว้ดีแล้วเนี่ยสุดท้ายมันส่งผลจริงๆนะอยากให้ทุกๆคนอย่าลืมเรื่องนี้อยากให้สร้างบุญกุศลทำความดีกันนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เทปหน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครแล้วก็มุมโปรดของเขาจะเป็นยังไงนะคะต้องมาติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ขอบคุณพี่มา
ะ
ับ
นะค
ขอบคุณค่ะส
สวัสดีครับผม
ะ
วัสดีค่ะ